สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและคุณหนูที่กำลังรอชมการพยากรณ์อากาศวันหยุดสุดสัปดาห์ทุกท่านนะครับ ผมขอขอบพระคุณที่ทักทายและกล่าวให้กำลังใจกันมากมายแสดงให้เห็นว่าท่านชอบชมข่าว ที ไอ ที วี มั่นใจเหมือนเดิมเถอะนะครับว่าข่าวทุกข่าวทุกช่วงของเราเป็นข่าวที่ด่วนสดและจริงเท่านั้นครับส่วนแนวทางการนำเสนอก็เป็นเทคนิคของโปรดิวเซอร์แต่ละคนที่มีเป็นจำนวนมากใน ที ไอ ที วี แห่งนี้ครับ ผมขอขอบพระคุณและก็จะตอบคำถามแฟนแต่ละภาคที่สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องพยากรณ์อากาศนะครับท่านแรกเชิญอ้ายคำตาแห่งจังหวัดเจียงไฮ้ครับ คุณลุงครับบ้านเฮาที่เจียงไฮ้อากาศเป็นจะไดพ่องพี่น้องเกษตรกรเป็นอะไรอย่างก็ อากาศประเทศไทยตอนบนอยู่ในช่วงเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวแถมอากาศเย็นจากประเทศจีนก็กำลังจะแผ่ลงมาถึงภาคเหนือและอีสานเป็นครั้งคราวอากาศก็จะแปรปรวนเลยครับเปรียบได้กับจริตของสตรีวัยทองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับอากาศเย็นมีหมอกตอนเช้าเกษตรกรเข้าสวนควรจะห่มผ้าผวยกันหนาวด้วยพาสาวไปนั่งเบียดด้วยนะครับ <laughs> ท่านต่อไปคือคุณบุญโฮมจากจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญครับ โอ้ยบ้านค่อยอยู่ร้อยเอ็ดเลี้ยงงัวน้อยหลายโตสิเฮ็ดจังไดน้อครับเจ้านาย ผู้เลี้ยงสัตว์ควรสร้างแผงกำบังลมหนาวให้น้องวัวและก็ควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเพราะว่าสัตว์ที่ยังเล็กและอ่อนแออาจจะเจ็บป่วยได้นะครับต่อไปคุณแกลงศักดิ์จังหวัดระยองครับ ผมอยู่ภาคตะวันออกฮิทำสวนเงาะฮิอากาศอย่างนี้จะเป็นยังไงฮิ ภาคตะวันออกฝนจะตกจนถึงวันจันทร์แล้วจากนั้นจนถึงวันพฤหัสจะหนาวรากเงาะที่ถูกน้ำท่วมขังนานๆจะตายได้ครับต้องระบายน้ำให้ดีอ่ะต่อไปพี่หลวงไข่จากท่าฉางสุราษฎร์ธานีครับท่าทางเกรี้ยวกราดเชียวนะครับ มันเป็นบลื้อทำเรือก็ไปให้ออกเลยขายเรือไปแล้วได้คลองทำสวนยางจะให้โค่นอีกไหมเจ็บเป็ดผัวเม็ดพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องโค่นนะครับพี่หลวงแค่ดูแลบริเวณสวนให้อากาศถ่ายเทก็พอนะครับไม่งั้นอาจจะเจอเชื้อราได้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงเร็วนักครับเพราะว่าสัตว์น้ำจะปรับตัวไม่ทันวันอังคารวันพุธพฤหัสชาวเรือควรระวังเป็นพิเศษนะครับส่วนภาคกลางน้องการ์ตูนถามมาครับ พี่ครับผมปลูกข้าวนาปีระยะตั้งท้องซะด้วยสิครับต้องระวังอะไรบ้างล่ะครับ สำหรับข้าวนาปีระยะตั้งท้องและออกรวงเกษตรกรควรดูแลน้ำให้เพียงพออย่าให้ขาดน้ำเพราะว่าผลผลิตจะลดลงนะครับขอบคุณทุกท่านที่สอบถามมานะครับในช่วงนี้นี่อาจจะมีพายุหมุนเขตร้อนที่มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนของประเทศไทยขอให้ประชาชนติดตามคำเตือนเรื่องพายุหมุนที่ว่านี้ครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือที่คุณธนวันทีไอทีวีนำมาบอกไว้ทุกกลางวันทุกกลางคืนก็ได้